นี่ผาลำใช่ไหม
อืม อืม
เข้าไปข้างในหรือเปล่า
เนี่ยเธอก็ถ่ายไปเลยนะ
อืมอ่าเพื่อนๆสวัสดีค่ะ อ่าตอนนี้เราแวะมาเที่ยว สยามศาลายา
อุโมงค์ไผ่
อ่านี่มันเป็นอุโมงค์ไผ่ค่ะ อ่า
อุโมงค์ต้นไผ่
อุโมงค์ต้นไผ่ อ่า สวยไหมคะ
สวย
อ่าสวยสวยใช่ไหม
มีหน่อไม้ด้วยเนี่ย
มีหน่อไม้ด้วยอุ้ยนี่ไงหน่อนี่หน่อ อุ้ยได้แกงพอดีเลย
กินชู
อืม
ทุ่ง
อืมอืม อืม สวยค่ะสวยอืม อืม อืม อ่า ตรงนี้ก็เป็น น้ำพุอ่าแวะดูน้ำพุหน่อยอ่า <coughs> นี่หน่อไม้มีเยอะหน่อไม้มีทุกกอเลยอืม อ่า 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 เห็นสองหนุ่มน้อยข้างหน้าไหมคะนะ อ่า อ่า สองหนุ่มน้อยข้างหน้า อ่า บรรยากาศดีดีค่ะบรรยากาศดีมากเลย อ่า อ่านี่โต๊ะเนี่ยสำหรับให้ <coughs> เพื่อนๆเวลาเนี่ยมาทานอาหารมานั่งนั่งสบาย ชมวิว อ้าวเห็นไหมคะเห็นหนุ่มน้อยสองคนไหมคะ อ่า อืม อืม หน่อไม้ขึ้นทุกกอเลย <laughs> อืม อืม อืมสวยค่ะสวย อ่า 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 อืมอืม อ่า อ่า อันนี้ก็สวยอันนี้ อ่า เนี่ย สวยสวย สวยค่ะสวยอืม
ซัมซุงด้วยป่ะ
อ่า สวยอ่า อืม ดอกไม้สวย <laughs> เป็นดอกไม้สวย อืมสวยค่ะสวยอืมนี่ อืมอืม อ่าก็อืม อืม อืม อืม
เข้าไปเลยใช่ไหม
อืม อืม นี่ดอก อืมเขาเรียกดอกอะไรนะเนี่ยเหลืองๆเนี่ยสวย สวยมากๆเนี่ยสวยมากๆอืมอืม อืม อืมอืม
มาใหม่เลยเห็นใหม่เลย
อืม อ่านี่ต้นอะไรดอกสวยๆเนี่ย
เพราะว่าวันนี้จะมา
อืมดอกสีแดงสดเลย เนี่ยสวยค่ะสวยอืม
ส่งไปที่เยอรมัน
อืม อืม อ่ามีพริกด้วยมีพริกด้วย มีพริกด้วยค่ะพริกอืมพริกดกอืมอืม
อ๋อมีหน้ามีสาวเยอรมันทักมา
<laughs> อืม เดี๋ยวเราถ่ายกันแล้วค่อยมา มีอะไรทานบ้างเนี่ยค่ะ อืม วิวสวยจังนะ วิวสวยจัง อืม
หน่อไม้หน่อไม้
อ้าวมะพร้าวสีทอง นี่มะพร้าวสีทองเนี่ย อ๋อ เคยเห็นไหมเพื่อนๆมะพร้าวสีทองอืม อืม อ๋อ อืม อืม ต่อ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  อืมอืม อืม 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 ปลาปลาสวยค่ะปลาปลาสวย อืม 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 เดี๋ยวเราเดินชมก่อน เดินชมก่อน โอ้บรรยากาศดีมากเลย นะ นะบรรยากาศดีมากเลยอืม อืม อืมอืม อืมเนี่ย อืม อืม อืมเขาทำสวยเนาะ ทำสวยๆขอถ่ายหน่อยโอ้ สวยจังเลย อืม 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 อืมสวยไหมคะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยสวยเนี่ยอืม อืม สยามศาลาดิน อืม สวยมากค่ะสวยมากอืม อืม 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 สวยค่ะสวย อืมอืม อ่า
ยืนข้างๆ
อืมอืม
หนึ่ง
อืมสวยมากค่ะอืม
สอง
อืม
สาม
อืม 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 อืมสวยค่ะ อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรี สตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ